สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ช่วยกดติดตาม ช่องชลชลคนเมืองเหนือด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าของสวนนะคะ สวนคุณแม่นะคะ คุณแม่สมพรโพโตนะคะ
<laughs>
อ่า บริเวณ
เชิญชม
ไปไปเอา
ค่ะเชิญชมค่ะ
มีคนมาชม
ต้นดอก
ค่ะ
เออ ชมสวนดอกก่อน พามาชมสวนดอก
สังสังกัดอยู่บ้านทุ่งงิ้วหมู่สองนะคะ อาหารหน้ามาหน่อยค่ะผู้ชม ค่ะ
ตัดออกตัดออกนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
เจ้า อันนี้สวนนี่บริเวณนี่มีกี่ไร่เจ้า
ประมาณ ก็เฉพาะดอกก็ว่าจะได้
บ่อมดเนี่ยจะพื้นที่ตีแตะกอนนี่แตะกอน
ทั้งหมด ไร่ ไร่ครึ่งค่ะ
ไร่ครึ่งเนาะอ่าแต่ก่อนนี้เขาเขาเขาปลูกข้าวเหมือนกับเจ้า
ไร่ครึ่ง ใช่
พอดีก็จะได้เจ้ามาทำเป็นสวนเก๊กฮวย
อืม สนุกสนุก <laughs> ไปเห็นของเปิ่น
สนุกสนุก อ๋อเจ้า
ไปเห็นเปิ่นจากไอ้ที่อื่นมาน่ะ ก็เลยมาทำเถอะ
เจ้า เจ้า ได้ไปแอวพอมาหลายตีเนาะเจ้าเนาะ
เอวมาเลยสิ
เจ้า อ้าว อันนี้ลูกก้านะเจ้า ลูกก้าร้านเสริมสวยเจ้า เอามาจากทางหน้า <laughs> พระเจ้าฝากประกันแอลนะเจ้าเนาะอ่าค่ะ
ครับ
แนะนำสวนน้อยเจ้ามีหยังของเจ้าพืชผักสวนครัว
เจ้ามี มีบัวขายเป็นกระถางเลยเจ้า
ค่ะ ค่ะ บัว บัว บัว
อันนี้บัวบัวบัวหลวงเจ้า
นี่บัวหลวง
อันนี้บัวหลวง
ขายกระถางเท่าไหร่คะ
กระถางร้อยห้าสิบเจ้า ถ้าสิบขึ้นไปเป็นกระถางละร้อย
ร้อยห้าสิบ ค่ะ รับสิบ
อันนี้
รับสิบกระถางละร้อย
เจ้า อันนี้เป็นบัวชัด
เจ้า
อันนี้บัวฉัตรค่ะ
ค่ะ อันนี้บัวฉับนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันราคา
ค่ะ กระถางแรก
เจ้า
เริ่มต้นหนึ่งร้อย
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ สิบกระถางขึ้น
ไอ ไอกระถางละร้อย
กระถางละร้อย สิบละพันนะคะ
กระถางละร้อย
ค่ะ อ่า เจ้าของสวนแนะนำไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรบ้าง
ก็ ไอทำร่องทำร่องไอทำบัวฉัดค่ะ
ค่ะ อันนี้คือร่องบัวฉัดนะคะ ลึกไหมคะ
ไม่ลึกค่ะ ประมาณ เท่าไหร่สองเมตร
สองเมตร
สองเมตรครึ่ง
สองเมตรถึงสองเมตรครึ่งนะคะ
ความกว้างประมาณสามค่ะสามเมตร
ค่ะ ตอนแรกนี่ปลูกอะไรก่อนคะ ลง ลงอะไรก่อน พื้นที่
ลงปลาค่ะ
ลงปลานะคะ
ลงปลาดุก
ลงปลาดุก
ทีนี้มันไม่ work ค่ะ <laughs> เลย
ปลาดุกคนเลี้ยงเยอะ
ลง ขาดทุน
ค่ะ ขาดทุน
แล้วก็รอบๆนี่ก็เอากะหล่ำ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้นกระหล่ำนะคะกระหล่ำปลี
กะหล่ำปี
ค่ะ
กะหล่ำปี
ค่ะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ แสงอาจจะหมดนะคะ วันนี้เพราะว่าเจ้าของสวน อ่า ติดทำผมให้ลูกค้าค่ะ อันนี้แปลง
อันนี้แปลงไอ
หัวหอม
หอม
หอมแดงหรือเปล่าคะเนี่ย
หอมหอมแบงค่ะหอมแบง
หอมแบ่ง เป็นไงคะหอมแบ่ง
หอมแบงก็หอมละเริงอะค่ะ
หอมละเริง สีแดงเหรอ
ไม่ใช่เป็นหอมแบ่งหอมที่เขาขายกับไอ้นั่นน่ะมันจะไม่มีหัวไอ้ตัวนี้กินแต่ต้น
เหรอ
ลำต้นอย่างเดียว
อ๋อ ไว้สำหรับทำ
ทำ
ใส่กับข้าวนะคะ แล้วใครมาช่วยดูแลคะเนี่ยสวน
ดูเองค่ะไม่มีใครเลยเพราะว่าทำนิดเอง
ดูเอง เยอะนะคะเนี่ยไร่ครึ่งเนี่ย พอประมาณนะคะ
แล้วก็มีมะเขือค่ะ
ค่ะ
มะเขือ รอบรอบนี้จะมีมะเขืออีก
ค่ะ สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงตัวอย่างแถวๆนี้นะคะ มีคนเข้ามา
แล้วก็มี
ดูเยอะ
ไอ
อันนี้
เขาเรียกอะไรนะ
อ่า ต้น อ่า ต้นหอม หอม หอม อะไรนะ ผักชีใบเลื่อย
อืมผักชี
ตัวนี้ผักชีใบเลื่อย
ถ้าทางเหนือเขาก็ผักคอมเปอร์
เจ้ากำเมืองว่าพักปั๊มเปอร์เจ้า
แล้วอันนี้เป็นต้น ไออะไรนะมะขาม
มะขามป้อม
มะขามเทศ
มะขามเทศอ๋อ
มะขามเทศ
มะขามเทศ
ค่ะ แล้วจะลงไอ้ต้นมะพร้าวอะกำลังลงค่ะ
ค่ะ
ประมาณสิบกว่าต้น
ค่ะ อันนี้ต้นมะพร้าว
เป็นแนวสุด ลงไป
ค่ะ
ควบ
นู่นเลยนะคะ
ค่ะควบคู่กับมะเขือค่ะมะเขือเขามาเก็บกันค่ะเวลา
ค่ะ
เวลาเราจะเก็บก็มีคนมารับซื้อค่ะ
ค่ะ อ๋อ มารับซื้อถึงที่เหรอคะ
ค่ะ
อันนี้มะเขืออะไรคะเนี่ย
มะเขือม่วงค่ะ
มะเขือม่วงนะคะ
มะเขือม่วงกลม
อัน อันนี้ก็
นี่เออ
แม่ค้ามารับเอาหรือเปล่าคะ
จะสวยค่ะมารับค่ะ
โลเท่าไหร่คะเนี่ยตอนนี้
โลละสิบบาทค่ะ
โลละสิบบาท
ตอนนี้รับซื้ออยู่สิบบาทเอาลูกสวยๆหน่อยสิคุณ
ค่ะ ค่ะ ลูกนี้สวยนะคะ ทานได้นะคะเนี่ย ปลอดสารพิษไหม
ปลอดสารพิษค่ะ
ทานได้นะคะ
อันนี้เป็นกะหล่ำดอกค่ะเริ่มจะเริ่มโตเนาะ
ค่ะ อันนี้ กระดำดอกนะคะกำลังจะห่อ ห่อแล้วค่ะเห็นไหมคะกำลังจะเริ่มโต ค่ะ
ทางนี้เป็นสาบัวหลวง
ค่ะ อันนี้บัวหลวง
อันนี้เพิ่งจะขุดไปก็เป็น ไอเผือกหอม
ต้นเผือกหอม
เผือกหอม
อันนี้หรือเปล่าคะเผือกหอม
ค่ะเผือกหอมใบสวยๆหน่อยสิ
ไม่
หาใบสวยๆนี่
<laughs>
วันนี้เพราะว่าแมลงมันกินไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้พ่นนะนั่นน่ะเป็นตัวหนอนน่ะ
ค่ะ ใช้อะไรพ่นฆ่าแมลงกันเนี่ย
ไม่มีอะไรปล่อยมันอ่ะ มันอยากกินปล่อยมันกินอ่ะ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาตินี่ ดูบุ้งตรงนั้น แต่ตอนนี้ออกเป็นตั๊กแตนแล้ว
บินไปกินข้าวกลางนาแล้ว แปลงสะระแหน่เหมือนกัน
เป็น สะระแหน่
กับฝั่งนู้น
เรากำลังจะเริ่มปลูกไอ้เนี่ย ปลูกไอ้ อะไรนะจีนอะ มะระจีนอะ
อ๋อ
อันนี้กำลังจะขึ้นมะระจีน
อ๋อ อันนี้อันนี้เป็นร้านนะคะ
ทำโพรง
เป็นร้านทำปลูกมะระจีนนะคะ
มะระจีนเพิ่งเพิ่งจะลง
ต้นพึ่งเล็กอยู่เลย
เพิ่งจะลง
ค่ะ นี่ค่ะมะระจีน
มะระจีนกับไอ้บวบ ต้นบวบ
อ๋อปลูก ปลูกบัวผสมมะระจีน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มุมนี้ก็มีแต่มะเขือ
ค่ะ
กับจะลง ไอ้ ลายล้อมด้วยไอ้เนี่ย
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นผักกาดเพิ่งจะลงมันจะตายแหลมใช่เหลว
ใช่ผักกาดคิวหรือเปล่านี่ ผัก
ใช่ใช่ใช่
กาดคิว กำเมืองว่าผักกาดคิวนะเจ้ากินกับลาบเจ้าลาบป่า
อันนี้ อันนี้กำลังเพิ่งจะลง หอมป้อม
อ๋อ หอมป้อมเจ้าหอมป้อมผักชีนะคะ
ผักชี
กำลังอนุบาลค่ะ
ทางนี้
อันนี้ ชมพู่ค่ะ ค่ะอ๋อ
ไม้ฝรั่ง
นี่ต้นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ
อันนี้ส้มค่ะส้มเขียวหวานกำลังจะปลูก
ต้นหน่อไม้ นะ
สองข้างทางอ่ะสองข้างที่เราเดิน
อันนี้สับปะรด
ที่เราเดินตรงสองข้างทางแล้วก็นี่ก็เป็น ถั่วฝักยาวค่ะ เขาเรียกถั่วนั่งค่ะ
ถั่วนั่ง
ที่ไม่ต้องไปทำร้าน
อ๋อ อันนี้เป็นถั่ว
ไม่ต้องไปทำร้าน
ถั่ว ถั่วฝักยาวพุ่ม ถั่วนั่ง เพราะว่า มันจะเป็นต้นพุ่มเตี้ยๆอยู่กับดินนะคะ
มะเขือมุมนะเป็นมะเขือสวยๆไปดูเลย สวย
ทางนี้ก็มีนะคะมะเขือ
มุมนี้
คุณแม่สมพรบอกสวยค่ะ สวยเหมือนเจ้าของไร่นะคะ ค่ะ
มะเขือ
มุมนี้ก็เป็นกล้าต้นพริกนะคะ
อันนี้ก็เป็นพริกที่เก็บได้แล้ว
อันนี้เป็นพริก ที่เก็บได้แล้วแต่ยังไม่ได้เก็บ ค่ะ
เก็บมั่งก็มีแล้ว แล้วมุมนี้เป็น เป็นอันกระหล่ำหอมเหมือนกัน
กระหล่ำดอกกระหล่ำห่อ
นั่นน่ะ ดอกแล้วน่ะเออ
ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ความสุขยามเย็นนะคะ ไม่ต้องไปหานอกบ้านค่ะ ไม่มีเวลาไปไหนแล้วค่ะ
ตาม
ตอนนี้เลิก เลิก <laughs> ดื่ม <laughs> เลิกดื่มค่ะ
มีอันนี้กำลังจะลง
อันนี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
กำลังจะลงสตรอเบอรี่
จำไม่ได้แล้วนะคะ ว่ามีกี่ชนิดเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่ไร่ครึ่งนะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นผักกาด
อ่า ค่ะ
กาด
อันนี้คือสวนหลังบ้านนะคะ อันนี้คือสวนหลังบ้าน
มุมนี้ก็เป็น
นะคะ
เหมือนเดิม
ค่ะ อันนี้ก็คือต้นหอม
คือ ต้นหอมแบ่ง
หอมแบ่ง หอมที่เขาเอาไว้
จะจะซ้อนด้วยมะเขือที่เมื่อกี้
ค่ะ อ๋อ
ปลูกซ้อนมะเขือเดี๋ยวเก็บหอมออกแล้วก็จะขึ้นมะเขือขึ้น
อ๋อ อ๋อ นี่นะคะ ตรงนี้อีกหน่อยหอมนี่เราก็เก็บนะคะ ก็แทรกแทรกแทรกต้นมะเขือไว้นะคะ พอหอมยุบเก็บเอาไป ขายหรือทำกับข้าวเสร็จแล้ว พอดีต้นมะเขือนี่ใหญ่นะคะ พึ่งพิงค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็น
ประหยัดน้ำ
อันนี้ก็เป็นอันนั้น อันนี้บัว
อันนี้กระถางบัวนะคะ
อันนี้ อันนี้เป็นบัวไอ้นั่นอะบัวอะไรนะเขาเรียกอะลืมไปละ
บัวสายหรือเปล่า
ไม่ใช่บัว
บัวอะไรบัว
เขาเรียกบัวอะไรนะ ลืมไปละ บัว ลูกสาวซื้อมาฝาก
บัว
บัวผัน
คล้ายๆคล้ายอ๋อ บัวผัน ใช่ใช่ บัวสาย
บัว
บัวผัน อันเดียวกัน
นั่นแหละ
อ่า ถ้าเอาลงแล้วก็มันจะยาวๆเลื้อย
ตอนกลางวันน่ะเขาไอจะเดะไอจะไอ้นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะแต่วันนี้มันมาแบบอัสดงค่ะ
จะออกดอก แล้วอันนี้ก็
<laughs>
อันนี้ก็บัวหลวงเหมือนกัน
ค่ะ นี่บัวหลวงค่ะ
บัวหลวง แล้วก็มามุมนี้เป็น เป็นอะไรนะ กุหลาบหินค่ะ
โอ้ มีกุหลาบหินค่ะ
อันนี้กุหลาบหินค่ะ
กุหลาบหินเชียงรายค่ะ
ต้นละร้อยห้าสิบ ต้นละร้อยห้าสิบต้นใหญ่
กระถางละร้อยห้าสิบนะคะ
เนี่ย
กระถางใหญ่
ใช่กระถางใหญ่ค่ะเล็กก็ลบไปตามนั้นอ่ะแล้วก็สีขาวค่ะจะมีสีขาว
อ๋อ อ๋อ
สีขาวแล้วก็สีชมไอเนี่ยค่ะ
อ๋อ กุหลาบหินมีอยู่สองสีนะคะ ตรงนี้มีสีขาวกับสีออกโอรส
โอ้ใช่เนี่ย
โอรส ใครสนใจมาเลยนะคะ
แล้วก็มีต้นเก๊กฮวยมุมนี้มีต้นเก๊กฮวย
ค่ะ
เป็นกระถาง
ค่ะ
มีมีมีกระถางเล็กกระถางใหญ่
อันนี้คือ
กระถางเล็กสิบบาทค่ะ
อันนี้คือต้นกล้าเก๊กฮวยใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้กำลังเพาะ
กะอ๋อ อันนี้สิบบาทนะคะ กระถางเล็ก
กระถางเล็กค่ะ
หยิบหยิบขึ้นมาดูหน่อยค่ะ
นี่ไงค่ะ
ค่ะ เนี่ยคือ
เนี่ยจะมีรากออกมาแล้วค่ะเริ่มปลูกได้แล้วค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่ลงดินได้นะคะ
ลงดินได้แล้ว
กระถางละสิบบาทนะคะสนใจติดต่อเบอร์โทร
กระถางสิบบาท ศูนย์แปดแปดสองสามเจ็ดเจ็ดสี่เก้าสี่ค่ะ
อ่า อีกครั้งค่ะ
ศูนย์แปดแปดสองสามเจ็ดเจ็ดสี่เก้าสี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ส่วนหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวลงไปดูส่วนที่แบ่งไว้ทำที่อยู่อาศัย แล้วก็มีกิจการร้านเสริมสวยอยู่ด้านหน้าอีกนะคะ ค่ะ อันนี้ต้นชะพูนะคะ งามค่ะงาม ต้นมะกรูดนะคะ ค่ะ พื้นที่เล็กๆนะคะ แต่ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะคะ อันนี้ อันนี้ อ๋อ อันนี้กระหล่ำดอกหรือกระกระหล่ำห่อที่แบบข้างในสวน อันนี้กำลังแต่ด้านหน้านี่งามมาก
อันนี้ อันนี้เป็นต้นกระหล่ำปี
ต้นปลี
แล้วก็อันนี้เป็นไอ้กล้วยไม้
ต้นไม้ประดับ
ขึ้นมาก็เป็นขึ้นต้นไม้ก็เป็นลูกไอ้เขาเรียกอะไรนะหลายอ่ะหลายชื่ออยู่
โอ้ กระทกลก
กระทกลกก็ใช่ค่ะเสาวรสก็ใช่ค่ะ
เสาวรสค่ะ บ้านเฮาห้องอย่างกระทกลก
กระทกลก
กระทกลก
ชิกาปูก็ได้ค่ะ
อ่าชิกาปู ชิกาปู มีคนกันมากระซิบด้านหลังค่ะ
แล้วก็มีต้นไม้มีอันนี้เขาเรียกต้นลิ้นจี่มี
<laughs> แนะนำต้นลิ้นจี่ค่ะ
แล้วก็เราก็เอา
ภาคเหนือต้องมีต้น
กล้วยไม้มาแซมค่ะไม่มีเวลาเลี้ยงค่ะเอาเลยเอาติดติดต้นไม้เลย
<laughs> ติดต้นไม้ แต่ไม่ใช่กาฝากเนาะ
แต่ใช่ไม่ใช่กระฝากแต่ก็เหมือนค่ะ
<laughs> แอบกินน้ำเลี้ยงเขา
ค่ะลูก
ตรงนี้ป้าย
เขา
แนะนำนะคะ
จะไม่ยุ่งเขาจะอยู่ของ
ค่าบำรุงสวนคนละยี่สิบบาทนะคะ แต่วันนี้ยายชนมาฟรีค่ะค่าโฆษณายี่สิบบาทนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ พิกัดบ้านทุ่งงิ้วหมู่สองตำบลสถานอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า สี่ นะคะ คุณสมพรโพโตนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายชนขอลาไปก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามยายชนด้วยนะคะ ของช่องชนชนคนเมืองเหนือค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า